เราสามารถพัฒนาขึ้นได้แบบเยอะมากเลยค่ะ
พอได้เรียนเรื่องโค้ชชิ่งเราก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ได้สู้กับความกลัวอย่างเช่นความกลัวความผิดพลาดแล้วก็ เรียนรู้ความจำมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
ก็คือตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าภาษาจีนของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดถึงขั้นว่าเราจะไปล่ามได้แต่ว่าพอเราเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะภาษาจีนเรามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันต้องได้รับการพัฒนาให้ถูกจุดนิดนึงอะค่ะและคือคุณครูสองคนเนี่ยก็คือเก่งมากๆเลยนะคะคุณครูเนี่ยเขาสามารถจับได้นะคะว่าจุดไหนเนี่ยที่เป็นจุดบอดของเราแล้วคุณครูก็จะจี้ไปตรงนั้นค่ะตอนแรกนะคะที่ว่าไม่มีความมั่นใจค่ะซึ่งตอนนี้รู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นค่ะในการที่จะออกไปล่าคอร์สนี้ให้3คำแล้วกันเนาะ
ลองมาเรียน
เลิศปังสุดค่ะ สวัสดีค่ะชื่อว่าเคโกะนะคะมากับน้อง
บิวค่ะ อย่างแรกบิวก็ได้เรียนรู้เรื่อง การผ่อนคลายซึ่งตอนแรกๆที่เราได้เรียนเราเป็นคนที่เก่งๆมาก แต่พอได้เรียนเรื่องโค้ชชิ่งเราก็มีความมั่นใจมากขึ้น และสิ่งที่เราได้พัฒนาก็คือเราได้ปลดปล่อยความเป็นตัวของตัวเองออกมา แล้วก็ได้สู้กับความกลัวอย่างเช่นความกลัวความผิดพลาด แล้วก็ เรียนรู้ความจำมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
ก็สำหรับเคโกะนะคะก็คือตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าภาษาจีนของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดถึงขั้นว่าเราจะไปล่ามได้แต่ว่าพอเราเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะภาษาจีนเรามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันต้องได้รับการพัฒนาให้ถูกจุดนิดนึงอะค่ะและคือคุณครูสองคนเนี่ยก็คือเก่งมากๆเลยนะคะคุณครูเนี่ยเขาสามารถจับได้นะคะว่าจุดไหนเนี่ยที่เป็นจุดบอดของเราแล้วคุณครูก็จะจี้ไปตรงนั้นค่ะแล้วก็ให้แบบฝึกหัดเรากลับไปฝึกทบทวนนะคะเราสามารถพัฒนาขึ้นได้แบบเยอะมากเลยค่ะจากตอนแรกนะคะที่ว่าไม่มีความมั่นใจค่ะซึ่งตอนนี้รู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นค่ะในการที่จะออกไปล่ามเนี้ยค่ะ
อยากจะบอกสิ่งที่ประทับใจของเบลนะคะ อันที่พี่ๆให้ feedback ทั้งข้อดีและข้อเสียเนี่ย คือเป็นสิ่งที่ตัวเบลไม่รู้มาก่อนเลยว่า เอ้ย เรามีข้อดีข้อเสียแบบนั้น
เคโกะก็เหมือนกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณคุณครูทั้งสองคนนะคะที่อดทนนะคะช่วยเหลือเนาะว่าตรงไหนเราได้ไม่ได้แล้วก็ใจเย็นกับเรามากๆเลยนะคะว่าไม่ได้ไม่เป็นไรค่อยๆเอาใหม่ก็ได้แบบนี้ค่ะคอร์สนี้ให้3คำแล้วกันเนาะน้องบิวมี3คำให้คอร์สนี้ไหมคะ
ลองมาเรียน
ลองมาเรียนของเคโกะนะคะจะเป็นเลิศปังสุดค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย
ได้ค่ะ